อย่าเพิ่งทำออนไลน์ ถ้ายังไม่เคยฟังคลิปนี้ค่ะครูซ่าเป็นพนักงานประจำมาจากคนค่าแรงวันละ ห้าร้อย บาทค่ะ สู่การเป็นแม่ค้าออนไลน์กำไรหลักล้านต่อเดือนค่ะ สิ่งแรกที่จะมาบอกแม่ค้าออนไลน์ทุกคนที่เพิ่งเริ่มต้นเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง จังหวะเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาทำออนไลน์ คุณต้องรู้จักแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ เพราะว่าช่วงเวลานี้คือยุคทองคำของแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ แค่คุณเพิ่งเข้ามาเริ่มต้นนะคะ คุณสามารถได้การมองเห็นที่เยอะมากๆเลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ และยุคนี้เป็นยุคทองคำของแพลตฟอร์ม TikTok คุณเข้ามาเล่นตอนนี้หรือเข้ามาทำธุรกิจขายของตอนนี้นะคะ ช่องของคุณคอนเทนต์ของคุณสามารถนำส่งให้คนมองเห็นได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และ TikTok ดันช่องของคุณ ถ้าคุณรู้หลักการที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองค่ะ ทุกแพลตฟอร์มมีลูกค้าตัวจริงของเขาอยู่ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณทำเงินกำไรหลักแสนหลักล้านกับ Facebook Facebook ก็จะมีฐานลูกค้าของเขาค่ะ แล้ววันนี้แพลตฟอร์มที่มาใหม่ล่าสุด TikTok เขาก็มีลูกค้าฐานตัวจริงของเขาค่ะ ถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ยุค ห้าจี คุณจะต้องมีฐานลูกค้าใหม่ค่ะ ดังนั้นคุณควรจะต้องรู้ทั้งแพลตฟอร์ม Facebook และ TikTok ค่ะ ทำให้คุณสามารถเพิ่มยอดขายได้ ข้อที่สามค่ะ ถ้าคุณอยากมีรายได้ที่มากขึ้น ขายดีมากขึ้น ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ คุณต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะเรียนรู้นะคะ ในการสร้างตัวตน สร้างยอดขาย ขายดีแบบออร์แกนิกบน TikTok ยังไงค่ะ ครูซ่ามีสัมมนาสดสอนฟรีค่ะ ที่จะสอนแม่ค้าออนไลน์ทุกคนทุกแบรนด์ค่ะ สัมมนานี้ชื่อว่าสร้างตัวตนให้ดังสร้างตังจาก TikTok ค่ะ จะสอนโดยนะคะ มีครูซ่านะคะ ที่เป็นเทพแห่งการสร้างตัวตนทุกแพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็จะมีครูแจมนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายดีทำกำไรหลักล้านนะคะ จาก TikTok ค่ะ และคนถัดมาค่ะ ครูเฟชชี่จะมาสอนเรื่องการคิดคอนเทนต์ยังไงนะ ให้คุณดังไวและเป็นคลิปล้านวิวค่ะ และคนที่สี่ค่ะ ครูฝ้ายจะมาสอนตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆ ด้วยมือถือเครื่องเดียวจากแพลตฟอร์ม TikTok ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากเข้าสัมมนาสดฟรีใช่ไหมคะ ปกติแล้วนะคะ ครูที่มาสอนนะคะ สี่ท่านนี้คือค่าตัวหลักแสนค่ะ แต่สัมมนานี้พวกเรามาสอนฟรีค่ะ เราตั้งใจนะคะ มาช่วยเหลือแม่ค้าออนไลน์ทุกคนทุกแบรนด์ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เงื่อนไขในการเข้าสัมมนาสดนี้ เพียงแค่คุณเปิดบิลสินค้าแบรนด์ดารา หนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ค่ะ คุณสามารถเข้าสัมมนาสดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ หกโมงเย็นได้เลยค่ะ เราเรียนผ่านมือถือเครื่องเดียวโดยใช้โปรแกรม Zoom ค่ะ และเรารับจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้เลยนะคะ เราจะมีพี่เลี้ยงนะคะ ทักไปดูแลคุณค่ะ